สี่ วิธีการเลือกสินค้ามาขายยังไงให้ได้ดีให้ได้ปังสำหรับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ NayCeoNoBrand จะมาเล่าให้ฟังค่ะ และที่บอกว่า CEO No Brand เพราะว่าเนไม่เคยเป็นเจ้าของแบรนด์แต่ว่าสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายที่สร้างรายได้หลักร้อยล้านได้ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ เลือกสินค้าที่เราชอบหรือเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาชีวิตของเราได้ค่ะ เพราะถ้าเราขายในสิ่งที่เราชอบอะค่ะ เราจะมีความอินเป็นพิเศษและยิ่งถ้าเกิดว่าเราได้กินได้ลองใช้ แล้วเรามันแก้ปัญหาเราได้ค่ะเนจะบอกเลยนะคะว่าคุณจะคุยกับลูกค้าแบบสนิทใจจริงใจมากๆ และวันนั้นละค่ะ เงินจะไหลมาเทมาอย่างแน่นอนค่ะสองค่ะ ราคาจะต้องสมเหตุสมผล แล้วก็กำไรต่อออเดอร์เนี่ยจะต้องเยอะมากๆนะคะคำว่าเยอะมากๆในที่นี้อย่างต่ำๆเนี่ยต้องเป็นหลักร้อยขึ้นไปนะตรงนี้นะคะเนก็จะขายตัวเซรั่มอเวเต้นะคะที่ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของสิว แล้วก็ตัวอีเนสนะคะที่ช่วยในเรื่องการลดรอยแดงรอยดำของสิวได้ดีมากๆ คือเนใช้แล้วเนชอบเนอินเนเกิดผลลัพธ์นะคะ แล้วก็ราคาไม่ได้สูงจนเกินไป แล้วก็กำไรอะค่ะ คือไม่ต่ำกว่าหลักร้อยค่ะ คือเนปลื้มมากๆเลยค่ะสามนะคะ จะต้องไม่มีปัญหาในเรื่องของการตัดราคาค่ะ เอาเป็นว่าถ้ามีนะคะ คือขอให้มันน้อยๆ ไม่ที่แบบไม่ใช่การตัดราคาแบบเกลื่อนเต็มไปหมด สมมุติถ้าเกิดว่าเราอะค่ะ จะไปเป็นตัวแทนจำหน่ายใช่ป่ะ แล้วเราเช็คราคา โอ้โห ตัดราคากันยับเลยแบบนี้นะคะ ก็ขอให้พักก่อนนะคะ ไปเอาแบรนด์อื่นก่อน แต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่แบบการตัดราคาไม่เยอะหรือแทบไม่มีเลย อันนี้ถือว่าผ่านค่ะ ข้อที่ สี่ นะคะ บริษัทจะต้องมีระบบการ support การสอนงานแม่ค้าออนไลน์อย่างเราค่ะ อย่างตัวของเนเองเนี่ยเนชอบมากๆนะคะ อย่างตัวเอเวเต้นะคะ ตัวอีเนสนะคะ คือทางแบรนด์ทางเจ้าของค่ะ ก็จะมีการสอนระบบการเรียนการสอนสำหรับคนที่ทำออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็สอนการขายสอนการโพสต์ คือเอาเป็นว่าสอนจากคนที่ทำไม่เป็นจนทำสามารถเป็นได้อะค่ะ แบบนี้ถือว่าดีมาก แต่ถ้าเกิดว่าบริษัทไหนไม่ได้มีการ support แบบนี้ หรือแม่ทีมไม่ได้มีการ support แบบนี้ก็ พักก่อนไปหาแบรนด์อื่นก่อนค่ะใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของการขาย หรือใครอยากที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายอยากลองขายสินค้านะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วทักมาหาเนได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด repost เป็นกำลังใจให้กับเนด้วยนะคะ